คุริลินที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นเขาก็ลุกขึ้นมากระดูกที่หักเป็นเสี่ยงๆทำให้เขาต้องล้มลงอีกครั้งทรังก็เข้าไปหามอบถั่วเซียนยัดใส่ปากคุริลินเบจิต้าไม่ประทับใจกับการแปลงร่างนี้ของเซลล์เซลล์และเบจิต้าเข้าประจำตำแหน่งเริ่มต้นสำหรับการต่อสู้จากนั้นคุริลินก็ตื่นขึ้นมาแม้ว่าเขาจะยังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีที่เซลล์ทำแต่ทรังก็ดีใจที่คุริลินปลอดภัยคุริลินก็กังวลเมื่อเห็นเบจิต้ากำลังจะต่อสู้กับเซลล์และบอกทรังว่าเซลล์มีพลังมากกว่าที่เห็นเบจิต้ากับเซลล์ยังคงยืนยิ้มให้กันหมายเลข16สัมผัสได้ว่าพลังของเซลล์เพิ่มขึ้นมากแต่ฝีมือของเบจิต้ายังเหนือชั้นกว่าทุกด้านคุริลินบอกว่าเซลล์ยังมีพลังอันน่าเหลือเชื่อซ่อนอยู่อีกเหมือนกับนายไงทรัง เบจิต้าเริ่มการโจมตียกแรกแต่เซลล์บล็อกการโจมตีได้ในแต่ละครั้งจากนั้นเบจิต้าก็บินไปที่เซลล์ต่อยยังไม่ยั้งแต่เซลล์ก็สามารถบล็อกได้หมดทุกครั้งเบจิต้ายังคงชกเซลล์ต่อไปแต่เซลล์ก็บล็อกได้หมดจนเบจิต้าต้อนเซลล์ไปชนกับกำแพงเบจิต้าเริ่มโกรธเพราะเห็นว่าเซลล์ไม่ยอมตอบโต้จึงไปโจมตีเซลล์แต่เซลล์ก็คว้าเบจิต้าแล้วอัดใส่กำแพงแทนจากนั้นเซลล์ก็ระเบิดภูเขาที่เบจิต้าถูกตรึงไว้ ทรังเล่าให้คุริลินฟังว่าพลังของเขาเหนือกว่าของพ่อแล้วแต่ที่ไม่บอกออกไปเพราะคุณพ่อมีความทรนงตนสูง ที่วังพระเจ้าเทนชินฮังตระหนักว่าเบจิต้าสู้กับเซลล์ร่างสมบูรณ์ได้สูสีแต่พิกโกโรไม่คิดเช่นนั้นเบจิต้าเป็นคนใจร้อนเวลาสู้กับคนที่มีพลังมากกว่าจะใจเย็นไม่เป็นบรูมาอยากให้ทั้งสองคนอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง ภายในห้องแห่งกาลเวลาโกคูและโกหังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่ากำลังฝึกฝนกันอย่างหนักเมื่อกลับมาต่อสู้เบจิต้าพยายามจะเตะเซลล์แต่เซลล์ก็หายตัวไปทันทีและกระโดดข้ามแนวหินจำนวนมากเบจิต้าไล่ตามและยิงระเบิดพลังใส่เซลล์หลายครั้งแต่ก็พลาดหมดแรงระเบิดตามเซลล์ขึ้นไปบนฟ้าเซลล์ก็หลบได้แล้วระเบิดจากบนฟ้าและด้านล่างพุ่งตรงเข้าหาเซลล์พร้อมๆกัน เบจิต้ามองดูกลุ่มควันที่ชัดเจนแต่ไม่มีเซลล์อยู่เซลล์ชมเบจิต้าที่คิดวิธีแบบนี้เบจิต้ารู้สึกรำคาญจึงยิงระเบิดใส่เซลล์โดยตรงอีกครั้ง ด้วยความโกรธเบจิต้าพุ่งเข้าไปในกลุ่มควันพยายามโจมตีเซลล์แต่ทั้งหมดกลับล้มเหลวเบจิต้าจึงใช้คลื่นระเบิดระเบิดควันออกไปแต่เซลล์ก็ไม่อยู่แล้วเซลล์อยู่ที่พื้นแล้วเบจิต้าก็พุ่งเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่เซลล์ก็หลบได้ตลอดเบจิต้ารู้ว่าเซลล์ไม่ได้เอาจริงเซลล์ก็แค่อุ่นเครื่องเท่านั้นเบจิต้าจึงบอกให้เซลล์เอาจริงเซลล์จึงว้าไปที่ข้างหลังเบจิต้าเบจิต้าโมโหจึงเตะก้านคอเซลล์แต่เซลล์ก็ไม่เป็นอะไรเลยเบจิต้าตกตะลึงไม่อยากเชื่อว่าการเตะของเขาจะไม่มีผลทรังไม่อาจเข้าไปช่วยได้เพราะเบจิต้าจะยอมถูกเซลล์เล่นงานมากกว่ายอมเสียหน้าให้ใครเข้าไปช่วยเบจิต้าก็เป็นคนแบบนี้แหละแล้วตอนนี้ก็จบลง